มาวิเคราะห์ทองกันนะฮะ จบแท่ง week แท่งแดงเฉยนะฮะ แต่ทีนี้มาดูนะฮะ คือวันพฤหัสเนี่ย แท่งแบบนี้สวยมากที่มีโอกาสขึ้นมากเนาะ ทีนี้ week กับ month น่ะเป็นเทรนขึ้นอยู่นะ day คือเอาง่ายๆ คือมองว่ายังขึ้นอยู่นะครับ อ่ะ เหตุผลอะไรนะฮะ มาดู4ชั่วโมง 4ชั่วโมงตอนนี้นะฮะ มันลงมา ตอนแรกมันทะลุ high ตรงนี้แล้วมันขึ้นมาทะลุตรงนี้ใช่ไหมครับ สุดท้ายมันลงมาที่ตอนนี้จบด้วยแท่งเขียวโซน demand zone ของ 4 ชั่วโมง วาดก่อน นี่คือ demand zone ของ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่มันสามารถลงได้อีกนะ 4 ชั่วโมงอ่ะ แต่ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ มันจะมีโซน QM โซนนี้เห็นไหม เห็น QM ไหมครับ ตรงเนี้ย4ชั่วโมงสามารถลงได้มาถึงตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองอย่างคือวันจันทร์เปิดมาปุ๊บขึ้นเลย เพราะว่าชนโซน demand zone เรียบร้อยแล้ว แล้วทะลุ high อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ low ยกก็ขึ้นไปเลย 2 คือลงมาชนโซน QM ตรงนี้แล้วค่อยขึ้นนะครับ มองแค่นั้นเลยนะฮะ ตอนนี้คือทุกอย่างมันยังขึ้นอยู่นะครับ เทรนยังขึ้นอยู่ แต่ถ้าลงนะฮะ ถ้าลงก็คือให้ทะลุ กรณีลงนะ มันต้องเพื่อความชัวร์มันต้องลงทะลุโซน QM นี้ลงมา แล้วเนี่ยถึงจะลงต่อชัวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกราฟเป็นสีแดงนะครับ 4 ชั่วโมงเป็นสีแดงอะไรเงี้ย ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาโซนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนเนี้ยตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเราสามารถยังเล่น sell ได้ ถ้ามันลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอมาซูม time frame เล็กๆ มันก็ทำ sideway แบบสามเหลี่ยมอย่างนี้เลือกทางอยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทะลุขึ้นไปแล้วก็ทะลุ high ตรงเนี้ยก็ขึ้นแหละ ผมมองว่าขึ้นจริงๆแหละนะครับ มองอย่างนี้นะครับสัปดาห์หน้า